สวัสดีครับผม Hasunlegato นะครับวันนี้เราก็ได้ไปสั่ง ช็อกโกแลตมานะครับว่ากันว่าเป็นช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดในโลกเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอร่อยที่สุดในโลกจริงเปล่าไปดูกันเลยฮะนี่เราก็เพิ่งสั่งมาจาก Shopee แบบ สดๆร้อนๆเลยนะฮะพัสดุเพิ่งถึงตะกี้เอง เรามาดูกันนี่ฮะ มันจะชื่อว่า อะไรวะ ช็อกโบโบโบ ช็อกบอลเหรอ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะ
โกโก้คัน
มันจะมีให้เลือกหลายแบบอ๋อมีช้อน นี่มีช้อนมาให้ด้วยช้อนน่ารักเชียวเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากไปซื้อกินก็ลองไปซื้อดูนี่เป็นอย่างนี้ นี่นะฮะ ใน Shopee มีขายนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะอร่อยที่สุดในโลกจริงหรือเปล่า โอเคเราแกะเลย แกะไงวะเนี่ย นี่นะครับเราก็แกะออกมาแล้ว เปิดออกมาเลย โอ้มาแล้ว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  ได้เรื่องอันเนี้ยผมบอกให้ได้เรื่องเวลาเราแกะออกมามันก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมให้ดูต้องอร่อยแน่ๆเลยยังไงก็อร่อยชัวร์ ดูจากทรงแล้ว ขึ้นสวรรค์ไปเลยอ่ะ ขึ้นสวรรค์ไปเลยอ่ะมันอร่อยจริงๆครับอันเนี้ย อร่อยเลยเด็ดเลยอ่ะ โคตรเด็ดโคตรเด็ด โคตรเด็ดบอกไว้เลยอ่ะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆครับ มันแบบ คืออันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะครับ เขาไม่ได้จ่ายหรือว่าเป็นสปอนเซอร์อะไรนะฮะคือ เด็กเขาเดินมาบอกว่าอันนี้มันอร่อยที่สุดมันเป็นช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดในโลกก็เลยอยากจะดูว่ามันอร่อยที่สุดในโลกจริง ถามว่าที่สุดในโลกไหม แต่สำหรับผมผมว่าโคตรอร่อย แต่ที่สุดในโลกหรือเปล่านะไม่รู้แต่ว่าน่าจะอร่อยมากๆแต่อร่อยจริงครับอันนี้ไม่ได้เกรียนนะอร่อยจริงนะครับก็จะเป็นแบบพวกข้าวพองพวกอะไรนะฮะมันมีให้เลือกหลายแบบมันมีแอลมอนด์ก็มีแล้วก็ ไออะไรวะ
โกโก้คัน
โกโก้คันแล้วก็ช็อกบอลแต่ว่า
ช็อกบอล อันนี้โกโก้คัน
อันนี้เป็นโกโก้คันนะครับแล้วก็ใส่แอลมอนด์นิดๆหน่อยๆนี่ครับแต่ผมว่าอร่อยนะอร่อยมาก
ขอชิมหน่อย
โคตรเด็ด
กรอบได้ไง
อร่อยจริงครับอร่อยจริง คือแบบว่าเต็ม10เอาไปเลยครับเต็ม10อันเนี้ยอร่อยมาก แนะนำให้ซื้อมากินนะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนตัวเนี้ย ไม่มีผิดหวังแน่นอน
บอกว่าพี่หวังขอชิมหน่อยพี่หวังขอชิมหน่อย ไม่ไปตัด
ล่องลอยเลยแบบ กินเข้าไปทีเดียวเฮ้ยมันนี่แย่งกัน โอเคก็จะประมาณนี้ครับเป็นของตัวนี้นะครับช็อกบอล
โกโก้คัน
ถ้าใครอยากจะลองชิมช็อกโกแลตยี่ห้อไหนที่มันแบบ ถูกใจผมแนะนำอันนี้มันหวาน หวานขึ้นมาปี๊ดนึงนะครับแล้วมันก็ค่อยๆหายมันไม่ได้หวานแสบคอเหมือนน้ำตาลที่แบบติดอยู่ตรงคอนะครับมันหวานแบบว่าหวานกำลังดีอ่ะหวานแบบ in love อ่ะเอาง่ายๆ หวานแบบกำลังเหมือนเพิ่งจีบกับแฟนใหม่ๆอะไรเงี้ยอันนี้มันหวานจริง แนะนำให้ไปซื้อกันนะครับไม่ผิดหวังแน่นอน10 เต็ม 10เอาไปเลยเนี่ย ส่วนราคาก็จำไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าโคตรเด็ดบอกเลยว่า
100 กว่าบาท 115
โคตรเด็ด อร่อยมาก
ปิดคลิปยังอ่ะ
เก็บไว้กินวันอื่นด้วยนะเนี่ย
ปิดคลิปยังอ่ะ
กินไม่หมดหรอกเดี๋ยวแช่ตู้เย็นเก็บไว้กินวันอื่นได้
ปิดคลิปยังอ่ะ
ก็หยุดกินไม่ได้เลย <laughs> อร่อยจัด เดี๋ยว เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวหมด <laughs> มันอร่อยจัดก็เดี๋ยวสำหรับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเนี่ยฮะฝากไว้ด้วยนะครับไอเทมชิ้นนี้อร่อยจริงๆอร่อยมากเต็ม10ไม่ได้เต็ม100ไปเลยโอเค สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนอย่าลืมไปซื้อกินนะครับ ของดีต้องบอกต่อเนาะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ